เอามาดิวะ ข้างข้าง แปะแปะ อะไรอะไรกูกาดก่อน กาดก่อน เขาเออเออ ยังรอ ไหนเอาเอาล่วงไอ้เหี้ย กูลังรอเลยเมื่อกี้ Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ครั้งนี้ก็มีหุ่นหล่อเท่เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้ว แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันบังเอิญจังที่ตอนนี้ Super Robot War สามสิบก็กำลังมีหุ่นตัวนี้อยู่ในเกม และเกมนี้ก็ออกมาพอดี <laughs> แล้วก็นั่นแหละครับ หุ่นที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือ Full Armor Gundam Mark ทู อยู่ใน เอ็ม เอส วี เช่นเคยครับมันก็คือร่างติดเกราะของตัว Gundam Mark ทู ติดเกราะตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกับตัว Full Armor Gundam ธรรมดาที่จะมีข้อเสียในด้านความคล่องตัว ซึ่งในการสร้างตัว Full Armor Gundam ตามคอนเซปต์ก็คือตัวหุ่นจะมีอาวุธหลายอย่างและเกราะเพื่อความอึดของมันแต่จะมีข้อเสียในด้านความคล่องตัว แต่ในตัวร่างของ Full Armor Gundam Mark ทู นี้นอกจากอย่างที่ว่ามาแล้วก็ยังช่วยในเรื่องด้านความคล่องตัวด้วย ก็เรียกง่ายๆว่าเป็น Mark ทู ก็ใช่ติดเกราะแต่ก็ยังพิ้วนะครับสำหรับ Full Armor Gundam Mark ทู ในเกมนี้ก็มีทั้งหมด สอง เลเวลด้วยกัน เลเวลแรก cost ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็เลเวลสอง cost หกร้อย เป็นหุ่นสายฟ้านะครับ เรามาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้าง อย่างแรกก็เป็น beam gun ที่ยิงได้ทั้งหมด สอง นัด ก็กดยิงทีนึงจะออกไป สอง ลูก ซึ่งสามารถชาร์จหรือโฟกัสได้ ใช้เวลาทั้งหมด สี่ วิ เวลายิงออกไปก็เป็นยิง สอง นัดเหมือนกันครับ อย่างต่อมาก็เป็น Double Beam Saber ฟันได้ทั้งหมด สอง ที อย่างต่อมาก็เป็น Vulcan เทพของตัวหุ่นนะครับ หกสิบ นัด ยิงแรงรัวสะใจ โดนประมาณครึ่งนัดก็ stun ได้ และอย่างต่อมาก็เป็น grenade launcher ที่แขนด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นยิงทั้งหมด สอง นัด แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็น grenade launcher อีกอันหนึ่งที่ติดอยู่ด้านขวาส่วนปืนนะครับ ก็เป็นยิงทีเดียว stun เป็นลูกระเบิด หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดมาถึงตรงนี้ครับ ตัวนี้คือหุ่นฟ้า cost ห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าความสามารถของมันแตกต่างจากหุ่นตัวที่ผ่านมามากๆ เพราะ หนึ่ง ตัวนี้ไม่สามารถ evade ได้ สอง ตัวนี้ไม่มี maneuver ที่ทนทานตอนเวลาพุ่งได้ และไม่สามารถพุ่งบนอากาศได้ แล้วมันจะไม่มีอะไรเอาตัวรอดเลยเหรอคำตอบก็คือคุณเห็น skill ที่เราสามารถกด touchpad ได้ใช่ไหมครับ มันคือ skill Active Guard ผมจะอธิบายสั้นๆง่ายๆว่าถ้าเกิดใครที่เคยเล่นพวกตระกูลซีรีส์ Versus ทั้งหลาย เวลาที่เรากดกันเนี่ย มันจะกิน boost แล้วก็แค่กดตั้งโล่ touchpad เอา แล้วก็จะตั้งนานขนาดไหนก็ได้จนกว่า boost ของเราจะหมด ซึ่ง Active Guard ตัวนี้นั้นสามารถทนทานทุกๆอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นการยิง การฟันให้ล้ม การ tackle รวมไปถึงท่าที่มาแบบหนักๆ อย่างเช่น Heavy Attack ของหุ่นสายแดง เงื่อนไขก็มีอยู่แค่อย่างนี้ก็คือเราก็ต้องกดการ์ดทิ้งเอาไว้ เมื่อเรากดถอนออกก็ boost ก็จะค่อยๆรีขึ้นมาเรื่อยๆ งั้นถ้าเกิดคุณไม่เชื่อเรามาลองกันดีกว่าครับ เราจะลองตั้งโล่ดูหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ เรากดตั้งโล่แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ฟันเราล้ม แต่ว่าเราไม่เป็นอะไร อาจจะโดน damage ได้ในบางส่วน แต่ตัวของเราไม่ล้มนะครับ เมื่อกี้ผมลืมกดไอ้ nullify damage มันก็เลยเป็นเรื่องไม่ลด แต่คือเราโดน damage เหมือนเดิมแหละยิงมา เห็นป่ะครับ เราโดนทัวร์ยิงเราก็ยังโดน damage อยู่ไหนๆเราก็ทดสอบพลังของไอ้ Active Guard แล้วเราลองมาดูท่าเคาน์เตอร์ดีกว่า อืม ถึงจะไม่ใช่ท่าเตะหล่อเท่ของ Mark ทู แต่ก็เป็นเตะ แบบมินิมอลลงมา ก็แน่นอนว่าตัวหุ่นมันไม่มีอะไรเอาตัวรอดเหมือนกับพวกหุ่นฟ้าทั่วๆไป แต่มันให้ Active Guard มา ซึ่งผมก็บอกได้เพียงแค่ว่าถ้าเราหาจังหวะสถานการณ์ที่เหมาะจะใช้จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้อันนี้เป็นมันจะได้เปรียบกับอีกฝั่งหนึ่ง สมมุติว่าเจอกับศัตรูหลายๆตัวแล้วมันกำลังจะยิงมา แน่นอนเรากดตั้ง Active Guard ศัตรูยิงใส่เรา แต่เราก็ไม่เป็นอะไร เพราะเราไม่มีทางล้มได้หรือว่า stun ได้อยู่แล้ว แต่ข้อเสียมันจะมาหลังจากนั้น ฝั่งศัตรูรู้ว่าเรากดการ์ดอยู่แล้วกำลังกิน boost เขาก็สามารถรอได้เหมือนกันว่า เมื่อไหร่ที่เรา boost หมดหรือเราถอนการ์ดก็สามารถโจมตีได้ตามปกติอยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ามี Active Guard แล้วจะสามารถใช้อย่างพร่ำเพรื่อได้ก็ต้องดูสถานการณ์รอบข้างนะครับ ไม่จำเป็นต้องกดแช่ทิ้งไว้ ถ้าเกิดกดแช่ทิ้งไว้แล้วไม่มี boost เอาไว้หนีเนี่ยแล้วก็จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอยู่ดี เรากดแค่ประมาณว่าให้หุ่นมันพอป้องกันตัวเองได้ในการโจมตีครั้งนั้น ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าจะใช้อาวุธอะไรสวนกลับไป หรือว่าจะหนี ทีนี้เรื่องวิธีการเล่นก็แน่นอนว่าตัวหุ่นมันมีอาวุธหยุดหลักๆอยู่ สอง อย่างก็คือ beam แบบโฟกัสได้กับระเบิด แล้วก็เลือกที่จะยิงด้วย beam rifle ธรรมดาก่อนก็ได้ แล้วก็ ต่อด้วยระเบิดอีก สอง นัด ส่วนระเบิดไออันนี้เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าจะเอามาเล่นยิงสลับคู่กับ beam rifle สองอัน แต่ผมว่าเอามายิงเปิดเอาดีกว่า แล้วก็ค่อยฟัน แล้วก็เปลี่ยน beam มาใช้ต่ออีกรอบหนึ่งก็ได้ฮะ เล่นยิงตกต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ใครเข้ามาหาก็ปล่อยยิงระเบิดหรือจะหลอยทัวไปก็ได้ ถ้าหาจังหวะฟันได้ก็ดี เพราะว่าตัวนี้ damage ฟันมันก็เยอะอยู่ แต่ก็นั่นแหละ นี่คือร่าง Full Armor ที่ออกแบบมาได้แบบพิลึกกึกกือมากๆ กลิ้งก็ไม่มี บินก็ไม่ได้ แถมตอนพุ่งก็ไม่มี maneuver แต่แลกมากับทุกอย่างนั้นดูแลตัวเองด้วย Active Guard นั่นแหละครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดู part ที่ผมจัดเอาไว้เลยนะครับสำหรับตัว Full Armor Mark ทู ว่าผมจัดเอาไว้ยังไง สำหรับตัว Full Armor Mark ทู ที่ผมมีก็เป็นหุ่นเลเวลหนึ่ง cost ห้าร้อยห้าสิบ part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ Thruster Level สอง เพิ่มยิงเลเวลสี่ กัน beam level สี่ กันฟันเลเวลสอง Model Frame level หนึ่ง แล้วก็เกราะเลเวลห้ากับ หนึ่ง ส่วนใหญ่จัดตาม basic นะครับ เพิ่มเลือดให้มันเพิ่มกันฟันกันยิง แล้วก็ยิงแรงๆกับ Thruster Thruster นี่เอาจริงๆก็คือเหตุผลเดียวเลยเผื่อตอนที่ใช้ Active Guard นั่นแหละครับ กับเอาไว้หนีเอาตัวรอด ส่วนอาวุธทั้งหมดก็เป็นอาวุธประจำตัวของมันทั้งหมด ไม่มีอะไร unique เป็นพิเศษครับ ส่วนเรื่อง skill ก็ก็จะเป็น skill พื้นฐานที่หุ่นสายฟ้าหรือว่าติดเกราะก็จะมีหลักๆ ทั้งกันส่วนของต่างๆกับ damage control แล้วก็ skill ที่เราก็พูดกันไปแล้วนี่คือ Active Guard สามารถกด touchpad เพื่อตั้งโล่ขึ้นมารับได้ โดยจะลด damage ที่ได้รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และจะไม่ได้รับการ stack อะไรทั้งสิ้น และในขณะที่ใช้ก็จะแลกกับการที่ใช้ boost สามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่ออยู่กับที่หรือว่ากำลังขยับอยู่นะครับถือว่าเป็น skill ที่หุ่นตัวนี้มีตัวแรกแต่ผมคิดว่า skill อย่างเงี้ยน่าจะไปอยู่กับพวกหุ่นที่มีโล่ใหญ่ๆ เบิ่มๆ อย่างพวกจิมกาดคัตตอมดูลาฮาน ไม่ก็ จี พี ศูนย์สอง อ่ะอาจจะให้เฉพาะสายแดงอะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะหุ่นพวกนั้นมันไม่สามารถ evade ได้ก็ลองลองดูกันว่า skill นี้จะมีให้กับหุ่นในอนาคตที่มันมีโล่หรือหรือเปล่า เอาจริงๆก็ตกใจที่มันมาอยู่กับหุ่นอย่างนี้นะครับทีมงานเขาคงคิดว่าหุ่นตัวนี้ก็โล่ใหญ่เหมือนกับเขาแหละก็เลยเอามาลองใส่ดูก็ตามนี้ครับ ตัวนี้ก็คือ Full Armor Gundam Mark ทู ตอนแรกผมคิดว่าเกมไม่น่าจะเอาเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ทีมงานก็เพิ่งเอามา ก็ทำให้เราได้ลุ้นอยู่ว่าน่าจะได้เห็น Full Armor Gundam Mark ทรี อีกแน่ๆ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัว Full Armor Gundam Mark ทู เมื่อได้ลงสนามจริงนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันครับ โหไม่ได้กลับมาเล่นนานมาก มัวแต่มานั่งเล่น Super Robot กลับมาโดนย่ำยีแน่เลย โอ้แต่ดูความหล่อของหุ่นมันสิครับ หล่อขนาดนี้น่าจะลงตั้งนานแล้ว <laughs> แถมมาทั้งทีนี่มีวิธีการเล่นแปลกใหม่อีกไป จะเรียกว่า full armor ผู้กาโลก็ได้นะ เพื่อนเพื่อนนำเลยครับเดี๋ยวผมค่อยยิงตามหลังให้ ไม่ได้กลับมาเล่นนานขอขอคนนำดีๆใช่ไหมครับ ฟิวฟิว ฟิว เล่นมาเลย โอ้โอ้ เออเยี่ยมมาก สวย เฮ้ยคนคนคน อืม โถกูเทพนะ โอ้ยขาขาขา ไม่ได้ใส่ขาแต่ไม่เป็นไร นำเลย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 เดี๋ยวผมยิงให้ เอาหลังก็มาอีกอ่ะ หน้าหลังเลยคราวนี้เอ้ยสวย เอานี่ก่อนนี่ก่อน อืม อืม มาทำไมอ่ะไม่โดน โอ้โหมาทุกทางมาทุกทางเฮ้ยโอ้โหมาหากูมาหากูอีก <laughs> อ๋อโอ้ไม่ไหวแล้ว กันได้ครั้งเดียวที่เหลือแม่งคอปเตอร์ไว้ไฟแม่งขัดไว้ก่อน มา ต้องไปช่วยเพื่อน เอาข้างหน้าก่อนปะ นี่เนี่ย เก็บมาเลย เยี่ยม ไปดักข้างบนต่อดีกว่า ใครวะอ๋อไบอาแลนด์ที่ถึงมีได้ทั้งสองตัวเลยอ่ะฝั่งนู้น เห็นตอนแรกก็มีไอ้ ซีโร่ไทสอง เฮ้ยให้มันหนีเอาไปซะละ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวคุณนำให้เอ้ยเอ้ยเอาตัวด้วยกันตัวด้วยกัน ไม่ใช่นี่ว่ะ กาบดี้ ถอยก่อนดิกูไม่แอบมาเล่นหลังกูแน่ โอ้ยโอ้ยใครอีกวะ ไม่ ผมบินได้ผมบินได้ บินได้คิดว่าเฟี้ยวมากวะ ไปเลยไปเลยไปเลย อ่ะกูเอาเองก็ได้นะ นี่แน่ เรียบร้อย ไอ้ครับอะไรกันอยู่แจมด้วย เอาปืนหมดปืนหมดเอาไม่ทันยิง <laughs> หมดหมดอ่ะปืน reload อยู่ เอ้ยยิงกูยิงกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงก่อน เหมือนถ้าไปกิจที่ คุณต้องรอปืนนั่นแหละ <laughs> ใครเอ่ย อ๋อ แซกสามโซเดิม ระเบิดเอ้าพี่จะไปรถชิบหายอืมฟันแม่ง โอ้ไม่น่าจะรอดว่ะโอ้ยกดการก็ไม่ทันด้วย ตั้งเซตช้าไปนิดนึง แต่ไม่ตายวะ ไปไหนมาเล่นกูก่อนดินี่ ยิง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 เฮ้ยข้างหลังก็มาพอดีไปเลยไปเลย ไปเลย เอาเอาเพื่อนไปหายเพื่อนหายทำไมกูไปละเออ อยู่ดีๆเพื่อนก็หายเฉยเห็นเดินมาด้วยกัน อ่ะ กลับมาที่จุดเกิดเหตุ อายุไม่ตายเหรอเนี่ย ทำไมมึงอยู่ยงคงกระพันจังเลย เรียบร้อย อ่าแล้วนี่มาไงเนี่ย ผมบินได้ผมบินได้ ตอนมันตอนมันให้มันรำคาญเออปิ้วปิ้วตันมัน ฟ้ามันสวย เดี๋ยวผมซ้ำต่อให้เออ อย่างนี้สิวะ ดีกว่าปล่อยเคว้เมื่อกี้ ยิงบินได้อีกแล้วบินได้อีกแล้วฮะเอ้ยตกใจ ไม่ได้ ไม่เลยมองว่ามันจะขึ้นมา ไอ้เอาได้ได้วะ สวัสดีครับ ได้ครับเมื่อกี้ว่าพี่ห้าวมากฮะ มาเล่นกับผมก่อนเร็ว อืมอืม อืมคิดว่าโอ้โหโอ้ขวานใหญ่มากขวานใหญ่มาก ขวานใหญ่แล้วห้าว ขอเล่นดาบหน่อยอืมหนึ่งทีพอ เอาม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 า มาเลยมาเลยเลาะ นี่ ผู้กาโลไอ้เหี้ยเอาเคาน์เตอร์ไม่ติด เอาขอโทษพี่พี่ผมละผมละตามสบายเลยตามสบายเลยน้ำน้ำไม่ทีน้ำไม่ทีเออไปเลย อ้าวไม่ฟันล้มอีกอ่ะ มันก็อีเวทได้สิเอาขวากูอีกโอ้โหเอาเข้าไป ตกลงมาช่วยกูหรือมาถ่วงกูแน่วะเนี่ย อืม ไม่โดนอีก ไปก็ได้วะ เอากลายโดนทิ้งเคว้งอีกแล้ว มาดิไวเวน <laughs> พวกกาโล ไอ้ ไปไหนแล้ววะออกซ้าย นี่ ดิ้นหลบเก่งจริงเลยอะฮะ นี่ จะฟันกูเหรอ <laughs> โลเขามีไว้ตั้งการ์ด ใช่ไหมไอหุ่นบินได้ ตามสบายตามสบายครับผมไม่ขัดผมไม่ขัดตามสบาย เออ ทำดีครับ โอ้คะแนนสูสีอยู่ ระวังหน่อยดีกว่ากู ต้องแอบมาหาที่ยิงแป๊บ อีบินได้บินได้ ให้มันรำคาญเล่นไป ไปไหนครับมาเล่นกับผมก่อนเอาไม่ไม่ไม่เล่นกับกูละ เฮ้ยไอ้นั่นก็ใกล้ตาย เฮ้ยไปไหนโอ้เอาไงเอาไหนก็ดีเนี่ยถ้าไหนก็น่าเอา นี่ดีกว่าสวัสดีครับเอ้ย โอ้กายไม่ได้โดนยิงสตันก่อน ตามสบายตามสบาย โอ้แม่งมากันสามตัวเลยเออมากันสามตัวขนาดนี้ไม่ตายนี่ ไม่รู้จะว่าไงละ โอ้ผมไปดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าตายแล้วต้อง เกิดความชิบหายแน่นอน หาที่ปลอดภัยก่อนดีกว่าโอ้นั่นไงเอ้ยหุ่นบินได้หุ่นบินได้อีกแล้วเมื่อผมจะดวงสมพงษ์กับหุ่นบินได้ตลอดเกมเลยนะ ไปดีกว่า ขอให้ตัวเองปลอดภัยก่อนละ ใครอยู่ตรงนั้นวะ ถอยมาอ๋อโอ้มันโดนลุมลงแขกอยู่ถอยมา อ่ะช่วยยิงทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ไม่กล้าออกไป กูโดนอะไรบีมฉลับมา นี่ไงแม่งมาละ ถอยมาเพื่อน โอ้เพื่อนไปแล้วโอเคไม่เป็นไร จบเกมพอดี ดู ดิ้นรนดีนะตาเนี้ย <laughs> แต่จังหวะที่โอ้ top สามเลยว่ะนี่ขนาดกูเล่นแบบควายๆเลยเนี่ย <laughs> โอ้ที่สองเลยว่ะทำเป็นเล่นไปรอตั้งการเอารออย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> เน้น parry โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับตัว Full Armor Gundam Mark ทู ก็ต้องมารอดูกันว่าเราจะได้เห็นร่าง Full Armor ของหุ่นตัวอื่นอีกก็ต้องลองมาติดตามดูกันโอเคงั้นก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ